สวัสดีครับ ก็อยู่ในเกม SF เหมือนเดิมนะครับ รอบนี้ก็จะมาเล่น UZI Scorpion ทองนะครับผมก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆ คือมาโชว์ไก่ให้เพื่อนๆดูแหละ ไม่ได้เล่นเก่งอะไรนะครับ ก็ถ้าตายต่ำกว่า 15 ตัวก็ถือว่าดีนะสำหรับผม ไปเราไปลุยสักหนึ่งเกมเลยแล้วกันนะครับ
เอาเลยหนาไปกิน
คว้างระเบิดไปแล้ว
เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน
เอาเลยหนาไปกิน
เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน
คว้างระเบิดไปแล้ว เอาเลยหนาไปกิน คว้างระเบิดไปแล้ว
Headshot. เอาเลยหนาไปกิน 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 เอาเลยหนาไปกิน
ไปดีเถอะเพื่อน
เอาเลยหนาไปกิน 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 เอาเลยหนาไปกิน
คว้างระเบิดไปแล้ว
เอาเลยหนาไปกิน
เอาเลยหนาไปกินคว้างระเบิดไปแล้ว
เอาเลยหนาไปกิน
ศัตรูว่องที่
เอาเลยหนาไปกิน
คว้างระเบิดไปแล้ว
เอาเลยหนาไปกิน
เอาเลยหนาไปกิน
เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน
เอาเลยหนาไปกิน
เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน
คว้างระเบิดไป
เอาเลยหนาไปกิน
ไปกิน
เอาเลยหนาไปกิน
ระเบิดไปแล้ว
เอาเลยหนาไปกิน
คว้างระเบิดไปแล้ว
เอาเลยหนาไปกิน
ไปดีเถอะเพื่อน
เอาเลยหนาไปกิน
คว้างระเบิดไปแล้ว
เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน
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 คว้างระเบิดไปแล้ว
เอาเลยหนาไปกิน
เอาเลยหนาไปกิน
เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน
คว้างระเบิดไปแล้วเอาเลยหนาไปกินคว้างระเบิดไปแล้ว
เอาเลยหนาไปกิน
Special point.
เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน
คว้างระเบิดไปแล้ว
เอาเลยหนาไปกิน
ศัตรูมุ่งที่
เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน
คว้างระเบิดไปแล้ว
เอาเลยหนาไปกิน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เอาเลยหนาไปกิน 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 เอาเลยหนาไปกิน
คว้างระเบิดไปแล้วศัตรูมุ่งที่
เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน
Headshot. Double kill.
เอาเลยหนาไปกิน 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 เอาเลยหนาไปกิน
ศัตรูมุ่งที่
เอาเลยหนาไปกิน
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 เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน คว้างระเบิดไปแล้ว
เอาเลยหนาไปกิน
คว้างระเบิดไปแล้ว
เอาเลยหนาไปกิน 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 เอาเลยหนาไปกิน
ศัตรูมุ่งที่
เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน
คว้างระเบิดไปแล้วศัตรูมุ่งที่
เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน
Double kill. ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน
คว้างระเบิดไปแล้ว
เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน
เอาเลยหนาไปกิน
เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน
คว้างระเบิดไปแล้ว
เอาเลยหนาไปกิน
คว้างระเบิดไปแล้ว คว้างระเบิดไปแล้ว
เอาน้อยหนาไปกิน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับยูซี่ทองสกอร์เปียนนะครับผม Gen 2นะสวยจัดเลยนะเป็นสีทองนะคลิปนี้ผมก็จะขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับ